ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่มินนี่ครับ กับเกม Rainbow Six นะ ก็ลง rank Platinum กันอีกเช่นเคยครับ มาเล่นรีวิวล่าสุดนะ ก็ตอนนี้ผม Platinum ไอ วี แล้วนะ ก็บอกเลยว่าตัวโปรยังตึงๆ ไม่โดนดักแบนนะครับ ฝากอุดหนุนได้ที่เว็บไซต์บายโปรไทยเลยนะครับ ตอนนี้ราคาก็ปรับขึ้นเป็น หนึ่งร้อย บาทแล้วนะ ก็อุดหนุนได้เลยนะครับนะ ก็ติดตามช่วงโปรโมชั่นคูณ หนึ่งจุดห้า อะไรพวกเนี้ย นะครับ จะได้แบบ เบาๆแรงนะครับ ก็อยู่กับโหมด ranking เหมือนเดิมครับ ดัน rank นะ เล่นกันแบบยาวๆไปเรื่อยครับ เอาโปรดัน rank ก็ไม่โดนแบนด้วย มาครับ แบนด่านนะ โอ้ ด่านนี้เหรอ มา จะไหวไหม แบนตัวครับ ก็ตัวโปร Rainbow Six เราตอนนี้ราคาเป็นหนึ่งร้อยบาทแล้วนะ ก็ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องครับ ตัวโปรเรา ตึงๆอยู่แล้วอ่ะ นะครับผม สวย รับแบนตัวกันเฮ้ยตัวนี้ไม่อยากแบนเลยว่ะ อยากเล่นน่ะ <laughs> ถ้าตัวนั้นเหลือ เดี๋ยวกูเล่นเอง นะครับ ไอตัวพิษก็ป่วนอยู่เหมือนกัน แต่ไม่รู้มันจะแบนเลยเฮ้ยมันแบนไม่ได้แล้วดิ เฮ้ยเราเป็นฝ่ายบุกก่อนนะฮะทุกคน นี่ นับ เป็นฝ่ายบุก ผมว่ามันน่าจะอยู่ด้านบนนะ ใช้ไปเลยดิ โอ้แฟดเบื่อแล้วนะ
We need to locate a bomb.
มาครับ ตัวโปรเนี่ยก็สามารถปรับแต่งสีได้นะทุกคนตรงนี้เลยเห็นไหม นะครับ เอาสีที่แบบว่ามองเห็นก็ได้ในแบบนั้น
Located a bomb.
ๆ มา โรยโรดอยู่ด้านบนนะ เพื่อนเจอแล้วเราก็เฮ้ยโหวาง jammer ว่ะ ครับ มีตัวเล่น jammer ด้วย
Insertion in ten seconds. Five seconds before insertion. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
โอเคสวย เราใช้หุ่นหุ่นยนต์ลบเราเข้าไป เฮ้ย เฮียอยู่ๆอีกชิ้นนี้ก็ลงมา อะไรกันวะน่ะ
Red Roman.
Op four last operator standing. Recover the defuser.
เฮียแม็กหมด
Op four eliminated. Friendly mission successful.
โคตรรั่วเลย เฮ้ยตัวนี้เกลียดจริง เฮ้ยตัวนี้เกลียดนะครับตัวนี้เกลียดเลยนะครับอันนี้แรงนะเนี่ยบอกเลยว่านัวๆครับ
On location.
มาก่อนเลย โอ้โหไอ้เชี่ยเอ้ยอยู่ฝั่งนู้น วู้ฮู้
Op four eliminated.
ตีโหดว่ะ โอ้ มาครับ
We need to locate a bomb.
ผมพยายามเล่นตัวใหม่ๆนะนะครับจะได้ ประปนกันไป นะครับผม เอาตัวไล่ที่มาหน่อยละกัน
Drone has located a bomb.
เออได้ไว้ก่อน ผมมีตัวระเบิด
Insertion in ten seconds. Insertion in five seconds. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
ไปครับพร้อม วิ่งกันอยู่เหรอ <coughs> โอ้แม่งเข้าแล้วแม่งก็ปิดประตู ยากเหรอ ไอ้เหี้ยนี่
Defuser is online and active. Four last stop standing. Op four neutralized. Mission success.
ว้าว ตัวนี้โคตรจับว่ะทุกคน มันเป็นตัวไร้ที่ เกรียนอยู่นะ นะครับมาเล่นรีวิวล่าสุดนะสำหรับโปร Rainbow Six นะครับได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องนะเป็นโปรมองโปรล็อกเป้าล็อกเป้าเราก็ล็อกหน้าอกอะนะครับก็ ถามจริงนะก็ล็อกบางช็อตละกันนะครับถ้าจะเล่นนะ เอ้าสลับฝั่งแล้วเหรอเล่นเป็นอะไรดีวะ
Protect the bomb.
นับเปลี่ยนมาเป็นตัวย่องเบามั้งนะ ก็น่าจะ พอตึงได้อยู่นิดนึงละกัน ใครนะไอ้หำ เอ้า
Loading new mag.
อยู่นู่นสองตัวฮะ มันมีตัวนึงไม่ติดนะเนี่ยเมื่อกี้ ตกใจเลย โอ้โหโดนไหม ไม่ตายเหรอวะ นับเกมสุดท้ายดูดิจะปิดได้ไหม นับใครมีทักษะการยิงอย่างที่ผมบอกนะ เหลือเฟือแล้วโอ้โห sniper จากได้เปรียบเสียเปรียบเลย
Ten seconds left. Op four, last operator standing.
สวย น่าชนะนะฮะ
Five seconds left.
ครับฝากไว้ด้วยโปร Rainbow Six ครับ
Op four eliminated.
สี่ศูนย์
Mission successful.
ผมว่าผมก็ยิงเยอะอยู่นะ นับเล่นโปรก็ตายบ้างอะไรบ้างครับชิวๆนี่ นะครับขอฝากไว้ด้วยโปร Rainbow Six ครับ สี่พันกว่าแต้มอ่ะ ก็ไม่ธรรมดา เก็บไปแปด kill อ่ะ โคตรโหด นะครับ ลง rank Platinum ไอ วี ตัวผมก็ยังคงปกติเล่นโปรนะ โปรมองโปรร็อกชิวๆเลย ฝากไว้ด้วยนะครับ อุดหนุนเล่นได้นะครับ อยู่ที่การปรับแต่งของเรา แล้วก็สเต็ปการเล่น ใครมีทักษะการยิงอยู่แล้วเล่นโปรมองเฉยๆก็เหลือเฟือแล้วสำหรับเกมนี้นะครับ บ๊ายบาย เจอคลิปวิดีโอหน้า ยังไม่โดนดักแบนนะครับ